สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ เฟซบุ๊ก เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel มื้อนี้มาเบิ่งผลการเลือกตั้งเทศบาลเมืองเลย แบบไม่เป็นทางการเด้อ เบอร์หนึ่งนายฉัตรชัยลีกระจ่าง เบอร์สองนายพงษ์ธนนท์ปัญญาประชุม เบอร์สามนายวรพจน์โสรสิงห์ เบอร์สี่นายยุทธพลเจียระพงศ์ เบอร์หนึ่งชัดใส่เบอร์สองพงษ์ธนนท์เบอร์สามวรพจน์เบอร์สี่ยุทธพล เราจะไปดูคะแนนพี่น้อง อันนี้หน่วยเลือกครั้งแต่ละแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยแต่ละหน่วย อันนี้เขตหนึ่งเขตหนึ่งเขตหนึ่งคะแนนรวมโอ้ยแดดกระไดสูคะแนนเขตหนึ่งนี้ นายวรพจน์เบอร์สามได้ที่หนึ่งเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายฉัตรชัยได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเบอร์สองได้หกร้อยสี่สิบสี่เบอร์สามได้หนึ่งพันเจ็ดสิบสองเบอร์เบอร์สี่นายยุทธพลได้สี่สองร้อยสี่สิบสองคะแนน อันนี้เขตหนึ่งวันนี้มาเขตสอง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 เบอร์หนึ่งนายฉัตรชัยลีกระจ่างได้ห้าร้อยสี่สิบนายพงษ์ธนนท์ได้หกร้อยสิบสี่นายวรพจน์โสรสิงห์ได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามและเบอร์สี่ได้สามร้อยสามสิบครับผมนายยุทธพลไปเบิ่งเขตสามมาในเขตสาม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 นายฉัตรชัยลีกระจ่างได้หกร้อยเก้าสิบห้าคะแนน นายพงษ์ธนนท์ได้หกร้อยหกสิบเจ็ดคะแนน นายวรพจน์โสรสิงห์ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คะแนน นายยุทธพลได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน และรวมแล้วทั้งสามเขตครับผม เบอร์หนึ่งนายฉัตรชัยลีกระจ่างได้ สองพันสิบสอง คะแนน นายพงษ์ธนนท์ปัญญาประชุมได้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คะแนน นายวรพจน์โสรสิงห์ได้ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คะแนน และนายยุทธพลได้ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า คะแนน คะแนนบ่เป็นทางการ เบอร์สามชนะเลิศ นายวรพจน์โสรสิงห์ได้ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คะแนนครับผม นายวรพจน์โสรสิงห์ชนะเลิศ อันนี้ซอถอซอถอแต่ละเขตซอถอแต่ละเขตซอถอแต่ละเขตพี่น้อง กระเดะกระดานมันใหญ่เว้ยทายจังได้จังสิควยบุ
จมอยู่ผู้เดียว
นี่ จมอยู่ผู้เดียว <laughs> ทายผู้เดียวจมผู้เดียว กระดานมันใหญ่สรุปแล้วคือพ้นคะแนนออกแล้วมาเบิ้งเดี๋ยวผู้ใดสิมาเบิ้งนะกระดานมันใหญ่นะซอถอมสิเว้าให้ฟังยากมันหลายคน แต่ละเขตน่ะสมัครสิบแปดคน ทั้งหมดสามเขต แต่ว่านายกสมัครทั้งหมดสี่คน ผู้ที่ชนะเลิศคือนายวรพจน์โสรสิงห์โอ้บ่มีรูปเว้ยบ่มีรูปนายวรพจน์มาโซเว้ยนี่นะนี่นะคะแนนก็เป็นสนี้แล้วพี่น้อง